สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ป สี่ เหมือนเช่นเคยนะคะ และตอนนี้ก็ยังพบกับครูอ้อนคนเดิมค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับคุณครูไมค์สานิการและ อ้าวรับบี้หายไปไหนคะเนี่ย มีใครเห็นรับบี้บ้างไหมคะ อืม รับบี้อยู่ไหนนะ
รับบี้มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูไม้แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ รับบี้นึกว่าจะมาไม่ทันเรียนวิทยาศาสตร์กับครูไม้และเพื่อนๆแล้วนะคะเนี่ย
อ้าวแล้วรับบี้มัวทำอะไรอยู่ล่ะคะ
รับบี้ดูข่าวอยู่ค่ะคุณครูไม้วันนี้นักข่าวนำเสนอรถยนต์รุ่นใหม่ที่ไม่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ แต่ยังดูไม่ทันจบก็นึกได้ว่าต้องรีบมาเรียนวิทยาศาสตร์กับคุณครูไม้ค่ะ
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง อืมรถรุ่นใหม่ที่ไม่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเหรอคะแล้วรับบี้คิดว่าถ้ารถไม่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงรถจะใช้พลังงานจากอะไรแทนคะ
อืม รับบี้คิดว่าน่าจะอืม อืม ไม่แน่ใจเลยอะค่ะงั้นเดี๋ยวรับบี้วิ่งกลับบ้านดูข่าวก่อนนะคะเดี๋ยวรับบี้มาตอบครูไม้ใหม่ค่ะ
อ่าใจเย็นๆค่ะรับบี้ไม่ต้องไปก็ได้ค่ะเดี๋ยวคุณครูไมค์บอกให้ก็ได้นะคะว่ารถยนต์รุ่นใหม่ที่ไม่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงจะใช้พลังงานจากไฟฟ้าแทนค่ะ
ว้าวจริงเหรอคะ เอ๊ะ แล้วทำไมถึงต้องเปลี่ยนจากการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงมาเป็นการใช้พลังงานจากไฟฟ้าแทนล่ะคะ แล้วการใช้พลังงานจากไฟฟ้าดีกว่าการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงยังไงคะ
ถ้ารับบี้อยากรู้งั้นเดี๋ยวเราไปอ่านเนื้อเรื่องกันดีไหมคะคุณครูคิดว่าเมื่อรับบี้อ่านเนื้อเรื่องจบแล้วนะคะจะตอบคำถามได้แน่นอนเลยค่ะ
รับบี้อยากอ่านเนื้อเรื่องแล้วค่ะ
นักเรียนก็อ่านเนื้อเรื่องไปพร้อมๆกันกับรับบี้เลยนะคะ เนื้อเรื่องที่นักเรียนจะได้อ่านในวันนี้นะคะก็คือเรื่องที่สี่ค่ะการนำไฟฟ้าของวัสดุค่ะ แต่ก่อนที่นักเรียนจะอ่านเนื้อเรื่องนะคะคุณครูอยากให้นักเรียนอ่านหัวข้อคิดก่อนอ่านค่ะและลองตอบคำถามตามความเข้าใจของตนเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เวลานักเรียนในการอ่านสักครู่ค่ะซึ่งขณะที่นักเรียนอ่านนะคะนักเรียนสามารถกดพักวิดีโอเพื่ออ่านคำถามและตอบคำถามตามความเข้าใจของตนเองได้นะคะและเมื่อตอบคำถามเสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็กลับมากดเล่นเพื่อมาเรียนต่อกับคุณครูค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้คุณครูคิดว่าทางนักเรียนและรับบี้นะคะ ก็คงตอบคำถามคิดก่อนอ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เอ นักเรียนและรับบี้ตอบคุณครูได้ไหมคะว่า รถยนต์ไฟฟ้าใช้พลังงานจากอะไรคะ ตอบกันได้ไหมเอ่ย รับบี้ล่ะคะ คิดว่าอย่างไร
อืม รับบี้คิดว่ารถยนต์ไฟฟ้าก็น่าจะต้องใช้พลังงานจากไฟฟ้าค่ะ ก็น่าจะเหมือนกับในข่าวและที่คุณครูไมค์บอกเมื่อกี้เลยค่ะ
เป็นความคิดที่ดีนะคะรับบี้ เอ๊ะแล้วนักเรียนล่ะคะ ตอบเหมือนกับรับบี้หรือเปล่า แต่คุณครูยังมีอีกหนึ่งคำถามนะคะ คุณครูอยากรู้ว่าวัสดุที่นำไฟฟ้าได้มีสมบัติเป็นอย่างไรคะ รับบี้ล่ะคะ คิดว่าอย่างไร
รับบี้ไม่ทราบเลยอะค่ะ อะไรคือนำไฟฟ้าเหรอคะคุณครูไมค์
อืม เอาอย่างนี้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราเก็บคำตอบที่นักเรียนและรับบี้ตอบไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปอ่านเนื้อเรื่องกันก่อนค่ะ คุณครูเชื่อว่าเมื่ออ่านเนื้อเรื่องกันจบแล้วนะคะ ทางนักเรียนและรับบี้นะคะ จะตอบคำถามสองข้อนี้ได้อย่างแน่นอนเลยค่ะ เอาละค่ะ เราไปอ่านเนื้อเรื่องกันเลยนะคะ ซึ่งในระหว่างที่นักเรียนอ่านเนื้อเรื่องนะคะ นักเรียนสามารถกดพักวิดีโอค่ะ เพื่อไปอ่านเนื้อเรื่อง และเมื่อนักเรียนอ่านจบนะคะ นักเรียนสามารถกดเล่นค่ะ เพื่อกลับมาเรียนต่อกับคุณครูได้นะคะ ตอนนี้คุณครูคิดว่าทางนักเรียนและรับบี้นะคะ ก็คงอ่านเนื้อเรื่องกันจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคุณครูมีคำถามมาถามนักเรียนและรับบี้ค่ะ เพื่อตรวจสอบความเข้าใจจากการอ่านกันสักนิดนะคะ คำถามแรกค่ะ ในเรื่องนี้นะคะ รถยนต์รุ่นใหม่ใช้พลังงานจากอะไรคะ นักเรียนและรับบี้ตอบได้ไหมคะ คำตอบของรับบี้คืออะไรคะ
รับบี้ตอบได้ค่ะ รถยนต์รุ่นใหม่ใช้พลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ค่ะ รับบี้ตอบได้แล้วค่ะ
รถยนต์รุ่นใหม่คือรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้า หรือที่เราเรียกว่ารถยนต์ไฟฟ้าค่ะ แล้วคำถามต่อไปนะคะ รถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้ามีข้อดีอย่างไรเมื่อเปรียบเทียบกับรถยนต์ที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ นักเรียนและรับบี้คิดว่าอย่างไรคะ ไหนขอฟังคำตอบจากรับบี้หน่อยค่ะ
รับบี้ตอบได้ค่ะ จากในเนื้อเรื่อง รถยนต์ไฟฟ้าใช้พลังงานสะอาด ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมได้ดีกว่า รถยนต์ที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ แต่เอ๊ะคุณครูไมค์คะ พลังงานสะอาดหมายความว่ายังไงคะ
พลังงานสะอาดก็คือพลังงานที่ไม่ก่อให้เกิดมลภาวะ เช่น ควันดำ หรือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ และไม่ทำให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมยังไงล่ะคะ
อ๋อ แบบนี้ก็ดีเลยค่ะ รับบี้ไม่ต้องทนดมควันเหม็นๆค่ะ
ใช่แล้วค่ะ รับบี้ แล้วนักเรียนและรับบี้ทราบไหมคะว่า ถ้าพลังงานไฟฟ้าในแบตเตอรี่ของรถยนต์ไฟฟ้าหมด จะมีวิธีการเติมพลังงานไฟฟ้าในแบตเตอรี่ได้อย่างไรคะ รับบี้ตอบได้ไหมคะ
เอ๊ะ จะต้องทำยังไงนะ อ๋อ รับบี้นึกออกแล้วค่ะ เราก็ต้องนำแบตเตอรี่ไปประจุไฟฟ้าค่ะ
ใช่แล้วค่ะ รับบี้ เดี๋ยวคุณครูจะเพิ่มเติมให้นะคะว่า
การประจุไฟก็เหมือนกับเวลาที่โทรศัพท์มือถือใกล้หมด เราต้องการชาร์จไฟหรือประจุไฟเหมือนกันค่ะ
แต่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้านะคะ เราจะทำได้โดยการนำปลั๊กที่ต่อจากเต้ารับของบ้านมาเสียบเข้ากับรถยนต์ค่ะ หรืออาจนำรถยนต์ไฟฟ้าไปชาร์จไฟหรือประจุไฟฟ้าที่สถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าได้ค่ะ เอ แล้วสายไฟที่เสียบเข้ากับรถยนต์ไฟฟ้าจะต้องทำจากวัสดุที่มีสมบัติอย่างไรคะ รับบี้ช่วยตอบหน่อยนะคะ
รับบี้ขอตอบว่า วัสดุที่ใช้ทำสายไฟ ต้องมีสมบัติให้ไฟฟ้าผ่านได้ค่ะ
แล้ววัสดุที่มีสมบัติให้ไฟฟ้าผ่านได้ เราเรียกสมบัติของวัสดุนั้นว่าอะไรคะ รับบี้ทราบไหมเอ่ย
อืม ถ้าวัสดุมีสมบัติให้ไฟฟ้าผ่านได้ แสดงว่าวัสดุนั้นก็ต้องนำไฟฟ้าได้ค่ะ อ๋อ งั้นเราก็ต้องเรียกสมบัติของวัสดุว่า สมบัติการนำไฟฟ้าใช่ไหมคะคุณครูไม้
ใช่แล้วค่ะ ทางนักเรียนและรับบี้นะคะ เก่งกันมากเลยค่ะ อ่านจับใจความได้ดีทีเดียวเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้คุณครูคิดว่าทางนักเรียนและรับบี้นะคะ ก็คงอ่านเนื้อเรื่องกันจบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตอบคำถามรู้หรือยังกันดีกว่าค่ะ นักเรียนสามารถดาวน์โหลดแบบบันทึกกิจกรรมรู้หรือยังนะคะ เพื่อมาใช้ในการตอบคำถามได้ค่ะ ที่สำคัญนะคะ นักเรียนอย่าลืมเปรียบเทียบคำตอบของตนเองนะคะ ก่อนการอ่านเนื้อเรื่องและหลังการอ่านเนื้อเรื่องด้วยนะคะ นักเรียนและรับบี้เป็นอย่างไรบ้างคะ คำตอบหลังการอ่านของนักเรียนและรับบี้เปลี่ยนแปลงไปไหมคะ รับบี้ลองตอบหน่อยสิคะ
คำตอบของรับบี้ในข้อแรกไม่เปลี่ยนแปลงจากที่ตอบในครั้งแรกค่ะ ทั้งก่อนและหลังการอ่าน รับบี้ตอบว่ารถยนต์ไฟฟ้าก็ต้องใช้พลังงานจากไฟฟ้าค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ รับบี้ แล้วคำถามข้อที่สองล่ะคะ ของรับบี้เป็นอย่างไรบ้าง
จากการตอบทั้งสองครั้งคำตอบของรับบี้เปลี่ยนแปลงไปค่ะ ก่อนอ่านเนื้อเรื่องรับบี้ตอบไม่ได้เลยค่ะว่าวัสดุที่นำไฟฟ้าได้มีสมบัติเป็นอย่างไร แต่เมื่ออ่านเรื่องแล้วรับบี้ก็ทราบค่ะว่าวัสดุที่นำไฟฟ้าได้คือวัสดุที่มีสมบัติให้กระแสไฟฟ้าผ่านได้ค่ะ
เก่งอีกแล้วนะคะรับบี้ รับบี้นี่อ่านจับใจความเนื้อเรื่องได้ดีทีเดียวเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้กันดีกว่านะคะ รับบี้ช่วยคุณครูไมค์สรุปด้วยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะครูไมค์งั้นรับบี้เริ่มก่อนนะคะ จากการอ่านรับบี้สรุปได้ว่า รถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าจะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมเนื่องจากรถยนต์ไฟฟ้าใช้พลังงานจากไฟฟ้าซึ่งเป็นพลังงานสะอาดค่ะ
ใช่แล้วค่ะรับบี้ เดี๋ยวคุณครูไมค์จะเพิ่มเติมให้นะคะ ว่าแบตเตอรี่สามารถประจุไฟฟ้าได้จากไฟบ้านค่ะ และสายไฟฟ้านะคะทำจากวัสดุที่นำไฟฟ้าหรือให้กระแสไฟฟ้าผ่านได้ค่ะ
ตอนนี้รับบี้ก็ไม่ต้องกลับไปดูข่าวแล้วค่ะ รับบี้ตอบได้แล้วค่ะว่ารถยนต์รุ่นใหม่ใช้พลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะรับบี้
เอ๊ะ คุณครูไมค์รับบี้อยากรู้จังเลยค่ะว่าวัสดุอะไรบ้างที่นำไฟฟ้าได้ค่ะ
อ๋อ ก็จะมี อืม ไม่เอาดีกว่าค่ะ คุณครูมายังไม่บอกรับบี้ตอนนี้นะคะ แต่คุณครูมาจะชวนรับบี้และนักเรียนนะคะ ไปทำกิจกรรมในครั้งหน้าค่ะ เพื่อหาคำตอบกันค่ะว่า วัสดุอะไรบ้างที่นำไฟฟ้าได้ค่ะ หากนักเรียนนะคะ มีอุปกรณ์เหล่านี้อยู่ที่บ้านนะคะ นักเรียนสามารถเตรียมอุปกรณ์เหล่านี้ แล้วนำมาใช้ในการทำกิจกรรมในครั้งถัดไปได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูไมค์และรับบี้นะคะ จะต้องขอลานักเรียนไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย